ก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันที่ช่อง Life Fishing Story Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเวลานะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ก็ออกมาตีเหยื่อปลอมนะครับ หมายชายฝั่งธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้จะมีผลงานอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามนะครับ ไปลุยกันครับ
ร้อย นี่นะครับ ไซส์ประมาณ2 กิโลนิดๆได้ฮะ โอ้ย ดองตัวเบลเลยครับ ดอง เคยเห็นไหม ดองตัวเบลเลย การอะไร <laughs> มึงมายังไงเนี่ย โอ้โห <laughs> กระดองตัวเบลเลยครับ หอกแล้วมีตะขอทำได้ทุกอย่าง นี่เจอแล้วฮะหมึกกระดอง ออกคุณแน่ <laughs> ตัวที่โอ้ย ตัวที่สองนะครับ มาเป็นคู่นะ เอาอยากมาอีกอ่ะ นี่นะครับโอ้โหมีหมึกกินด้วย มีหมึกกินเฉยมีตะขอมีหมึกกินเฉย นี่เจอแล้วฮะหมึกกระดอง ทวนก่อน <laughs> มือโคตรเยอะอะไรของมันวะเนี่ยปลาโดนตกแล้วกู มีปะเนี่ย อยู่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว สดสด
สำหรับผลงานวันนี้นะครับก็มีปลาสากนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็วันนี้มีหมึกเข้ามาริมฝั่งนะครับก็เลยโชคดีนะครับได้หมึกไปอีก4ตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปสไตล์ของผมนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ Life Fishing Shop นะครับตามแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆสะดวกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ